ท่านที่เข้ามารับฟังขอให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานแล้วกล่าวคำว่าสาธุ ขอให้ดวงดาวพลิกฟื้นชีวิตของข้าพเจ้าด้วยเถิด และตามด้วยวันเดือนปีเกิดและชื่อเล่นค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดดวงชาวราศีเมถุน ในช่วงวันที่ 16 ถึง 20 พฤษภาคม 2567 ที่จะถึงนี้ ดวงดาวอยากจะบอกอยากจะเตือนสิ่งใดขอให้ท่านตั้งใจฟังอย่างมีสติ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับดวงการเงินรายได้ยังดีไม่มีปัญหา ทั้งงานประจำนะคะ งานเสริมทั้งการค้าขาย จะให้ผลตอบแทนอย่างดีเยี่ยม อาจจะได้โชคมีลาภด้วยนะคะ มีผู้ใหญ่เกื้อหนุนอุปถัมภ์ที่จะทำให้รายได้มากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคเก็งกำไรก็ควรจะคิดให้นานๆไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะคิดเร็วตัดสินใจเร็วเกินไป ก็อาจจะเกิดเหตุพลิกผันนะคะ ที่จะทำให้เกิดความสูญเสียมากกว่าได้ สำหรับดวงการเงินของชาวราศีเมถุนในช่วงนี้ถือว่าเริ่มจะขยับขึ้นหลังจากที่บางท่านอาจจะเจอวิกฤตนะคะ ส่วนดวงการงานยังอยู่ในระยะที่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว และหลีกเลี่ยงที่จะแสดงความคิดเห็นขัดแย้งกับผู้ใด โดยเฉพาะผู้ใหญ่ผู้มีอำนาจนะคะ มีโอกาสสูงมากๆยิ่งช่วงวันที่ 17-19 มีโอกาสที่จะ พูดง่ายๆว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะทำให้การทำงานของเราไม่มีอุปสรรค ดังนั้นชาวราศีเมถุนในช่วงนี้พยายามเงียบดีที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนร่วมงานหรือเกี่ยวข้องกับหัวหน้างานนะคะ ส่วนเรื่องความรัก วาจาบาดหูคำพูดบาดใจที่ควรระวังและหลีกเลี่ยงที่จะใช้คำพูดเขียนที่ก้าวร้าวรุนแรงกับคนรักคู่ครอง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ถึงจะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะรักษาสัมพันธ์รักให้ราบรื่นไว้ได้ สำหรับคนโสดจากการเดินทางการใช้สื่อออนไลน์ อาจจะทำให้ได้พบเจอคนถูกใจ แต่เขาและเธอนะคะ สูงวัยกว่า และเป็นชาวต่างชาตินี่ควรจะตรวจสอบให้ดีๆก่อนนะคะ มีโอกาสที่เขาจะนำความทุกข์ทั้งกายและใจมาให้กับเราได้มากกว่าความรักนะคะ ต้องระมัดระวัง ดวงสุขภาพยังอยู่ในเกณฑ์ดีค่ะ สำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ควรระวังอย่างเดียวก็คือความเครียดที่มาจากการทำงานหนักมากเกินไป อาจจะทำให้เจ็บป่วยไม่สบายได้ ดังนั้นพยายามหาเวลาพักผ่อนนะคะ เคล็ดลับการเสริมดวง ทำบุญเกี่ยวกับหนังสือ เครื่องมือสื่อสาร เครื่องเสียง หนังสือเสียงสำหรับผู้พิการทางหู หรือใครนะคะ พอมีเวลาว่างก็บริจาคเกี่ยวกับโรคสมอง การพูดการฟัง โรคในช่องปากนะคะ จะช่วยหนุนนำในเรื่องของดวงชะตาของท่าน สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติในการดำรงชีวิต คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดขอให้ดวงดาวจงประทานแก่ท่าน อดทนอีกนิดนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนบางท่านอาจจะคงไม่ดีมาก บางท่านยังคงเจอวิกฤตอยู่ บางท่านก็เริ่มที่จะขยับขึ้นนะคะ ดวงอาจมีการเปลี่ยนแปลง พยายามตั้งสติและรับเอาแต่พลังดีๆนะคะ ขอให้เกิดปาฏิหาริย์กับทุกท่าน อยากให้ทุกท่านผ่านพ้นจากวิกฤต ให้ท่านหมดหนี้หมดสินนะคะ ขออย่างเดียวคือขอให้ท่านมีงานชิ้นใหญ่ๆเข้ามา สามารถสร้างเงินสร้างทอง นำไปสู่การใช้หนี้ใช้ภาระที่ท่านมีอยู่นะคะ ใครที่ประสงค์ในโชคลาภก็ขอให้ได้โชคก้อนใหญ่ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆท่านเลย สำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกๆการติดตาม หากท่านไหนประสงค์อยากจะทำบุญนะคะ ขอเพียงท่านกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์นะคะ ก็เปรียบเสมือนท่านได้ทำบุญใหญ่แล้วนะ สำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ